สวัสดีครับผม ฟาร์มหนูพุกยักษ์เชียงรายครับนี่วันนี้เรายินดีต้อนรับ น้องๆมาจาก อำเภอเชียงของนะครับ เป็นเขย อำเภอเชียงของนะครับ จริงๆทำงานอยู่นะอยู่ฉะเชิงเทราใช่ไหม นี่มาเยี่ยมเยียนที่ฟาร์มครับบอกว่าติดตามเพจมา หลาย นานละนะครับ วันนี้ได้มาเยี่ยมเยียนที่ฟาร์มนะครับ มาดูนวัตกรรม การเลี้ยงหนูแบบยุคใหม่นะครับในรูปแบบอย่าง Smart Farmer นะครับ 5.0 นะครับ เน้นเทคโนโลยีใหม่ๆง่ายๆเข้ามาช่วยในระบบฟาร์มนะครับผม นะครับ อันนี้ก็สนใจมาคุยรายละเอียดว่าสนใจอยากเลี้ยงนะครับ อันนี้ก็ สั่งขอซื้อชุดทดลองเลี้ยงไป เลี้ยงก่อนนะครับหนึ่งชุดแล้วก็จะกลับไปทำบ่อทำอะไรนะครับของเราก็สอนวิธีการดูเพศนะครับ ดูการดูเพศหนูนะครับ ตัวผู้ดูยังไงตัวเมียดูยังไงนะครับ เวลาเอาไปเลี้ยงที่บ้านจะได้ รู้นะครับ ว่าตัวนี้ตัวผู้นะตัวเมียนะจะดูง่ายๆนะครับ เรายินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ ที่มาเยี่ยมเยียนที่ฟาร์มเรานะครับ ฟาร์มของเราก็ใช้เทคโนโลยีง่ายๆเข้ามาช่วยในระบบฟาร์มนะครับ ไม่ว่าระบบวงจรกล้องวงจรปิดทั่วฟาร์มนะครับ ระบบพัดลมระบายอากาศทั่วฟาร์มนะครับ โดย ให้ตั้งทำงานระบบอัตโนมัตินะครับ เช่นเที่ยงทำงานบ่ายโมงหยุดอะไรครับนะครับ เป็นพัดลมโรงงานขนาด 22 นิ้วนะครับ ระบายอากาศแล้วก็ให้หนูไม่ร้อนนะครับ ระบบท่อของเราก็ใช้เป็นฉนวนหุ้มกันความร้อนนะครับ ให้เลียนแบบธรรมชาตินะครับ ว่าหนูเขาไม่ชอบร้อนเนาะผมก็จะทำให้เลียนแบบให้เย็นๆนะครับ ระบายช่องอากาศด้านบน2ช่องนะครับทำฝาปิดฝาเปิดนะครับ ด้านบนเราก็หุ้มฉนวนกันความร้อนทั้งหมดนะครับ เมทัลชีตนะครับ โครงสร้างเป็นเหล็กทั้งหมดนะครับ ระบบน้ำก็อัตโนมัติทั่วฟาร์มนะครับที่ฟาร์มนะครับ แบ่งเป็นโซนเป็นโซนครับถังใหญ่ก็เป็นพวก บ่อเลี้ยงตัวหนึ่งกับห้องขุน2ห้องนะครับ ห้องใหญ่2ห้อง ส่วนด้านบนก็เป็น cooler นะครับ ใส่ที่หนูคอนโดนะครับผม ระบบอัตโนมัติทั่วฟาร์มนะครับ เราให้เฉพาะอาหารนะครับตอนเย็นๆนะครับ แม่ผมเลิกงานเลิกจากตลาดมา2 ทุ่ม 3 ทุ่มนะครับ ก็ให้อาหาร หนูนะครับ บางทีก็ 4-5 ทุ่มนะครับแม่กินข้าวดูละครเสร็จค่อยไปให้อาหารหนู นะครับ ไม่ถึงเวลาชั่วโมงแม่ก็เสร็จละนะครับ บ่อขนาดนี้นะครับ เราก็มีทั้งบ่อขุนแต่ละรุ่นแต่ละรุ่น นะครับบ่อแยก หนูเนื้อโซนหนูเนื้ออะไรในโซนหนูเนื้อหมดไปละนะครับ ลูกค้ารายใหญ่เข้ามาเอาไปนะครับ แล้วก็มีหนูคอนโดนะครับไว้ไม่ให้ดูนะครับหลายรูปแบบนะครับ ที่ฟาร์มนะครับ ชอบแบบไหนก็ เอาไปใช้กันได้นะครับปรึกษาได้ฟรีนะครับ มีซื้อไม่ว่ากันนะครับ เราเลี้ยงแบบ พอเพียงนะครับ ตามรอยพ่อหลวงของเราที่ท่านได้สอนเราไว้นะครับ ว่าให้พออยู่พอเพียง นะครับ เหลือก็เอาไปขายนะครับ แบ่งปันนะครับ แล้วเราก็จะแบ่งหญ้าไปให้น้องเขาไปปลูกด้วยนะครับ แล้วก็จะซื้อหนูเนื้อไปกินด้วยครับนะครับเดี๋ยวเอาหนูเนื้อแบ่งให้น้องเขาไปกินด้วยนะครับ บอกว่าจะไป ทานกับแก้มนะครับ <laughs> ยินดีเลยครับผม อยากมาศึกษาดูงานที่ฟาร์มยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ ไม่ซื้อไม่ว่ากันนะครับ ปรึกษากันได้ฟรีๆนะครับนะผม ฟาร์มผมเดินทางสะดวกครับติดถนนใหญ่นะครับห่างจากตัวเมืองแค่10 กิโลเมตรนะครับนะผม วิ่งเส้นที่เขาไปเที่ยวภูชีฟ้านะครับ ฟาร์มก็อยู่ใกล้บ้านหัวดอยนะครับใกล้สามแยกบ้านหัวดอยตำบลท่าสาย อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายเดินทางสะดวกครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับผม ทางช่อง YouTube ทั้ง ทางช่อง ไลน์แล้วก็ ทางช่อง Facebook ด้วยนะครับ YouTube ด้วยนะครับ ขอบคุณ ทุกท่านนะครับผม ที่สอบถามกันเข้ามานะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้สวัสดีครับ